สวัสดีครับ ช่องบักกุ้งสวัสดีครับ วันนี้ผมได้เครื่องครับ Harman Kardon Goplay mini ครับ เครื่องตัวนี้ลูกค้าหิ้วมานะครับ บอกว่าทำหล่นนะครับ แล้วมันมีอาการเสียงแตกนะครับ เบื้องต้นเนี่ย มันก็กดนะครับ แต่ว่าผมจะเจอว่าตอนที่ผมลองฟังกับลูกค้าเนี่ยผมจะเจอว่ามันดอกเนี่ยมันไม่กระเพื่อม นะครับ เวลาที่มันมีขับออกมาเนี่ยดอกเหมือนตัว passive จะไม่ค่อยเด้งตาม ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะครับ แล้วก็เจอบริเวณลมรั่วทั้งสองข้างนี้นะครับ เดี๋ยวเราต้องลองรื้อดูก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะ test เสียงให้ดูครับว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะครับ ดูอาการเสียงนะครับ ได้ยินเสียงไหมครับ อันนี้เสียงแค่ 60% นะครับ เหมือนไม่มีแรงขับเลยนะครับ เสียงผิดปกตินะครับ โอเค เห็นแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองรื้อกันดูครับ ว่าข้างในเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ เบื้องต้นผมก็ทำการ แกะออกมาก่อนนะครับ ปลดแบตออก แล้วก็ เดี๋ยวจะเอาออกมา test เสียงด้านนอกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปลด บลูทูธตรงนี้กันนะ เพื่อที่จะเช็คสภาพก่อนนะครับ จืบจืบนะครับ มันแตกหล่นจากอะไรหรือเปล่านะครับ ผมอาจจะต้องเปิดบอร์ดดูก่อนนะครับ เคสนี้นะครับ เพื่อที่จะสำรวจภายในก่อนนะครับ เดี๋ยวผมเปิดบอร์ดออกแป๊บหนึ่งครับ สำรวจว่ามันมีตรงไหนที่แตกหักหรือเปล่านะครับ จุดประสงค์ เดี๋ยวผมปลดซ็อกเก็ตครับ ตรงนี้ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ ก็ จุดนี้นะครับ ส่วนไมค์ก็ไม่เป็นไรครับ ติดอะไรเอ่ยอ๋อไม่เป็นไรครับมีกาวนิดนึงนะครับกาวล็อกไว้ไม่เคยแกะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราดูกันนะครับ ผมจะสำรวจด้านในนิดนึงนะครับ ว่ามีอะไรผิดปกติไหมนะ เพื่อความปลอดภัยเดี๋ยวหล่นโดนนะครับเดี๋ยวถอดใหม่เลยดีกว่าครับ โอเค ชึบชึบชึบ เบื้องต้นผมยังไม่เจอนะครับ ว่ามีอะไรแตกหักหรือเปล่านะครับ ไม่เจอนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมสันนิษฐานด้วยก็คือแบตมันมีปัญหาหรือเปล่านะครับ อาจจะต้องใส่แบตก้อนใหม่เข้าไปเทสดูนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่เจออะไรนะครับ มันก็จะมีแค่รอยรั่วตรงนี้เราพิสูจน์ยากนะครับจนกว่าเราจะได้ประกอบนะครับ เบื้องต้นนะครับเดี๋ยวผมจะลองวัดโอห์มไล่ทีละดอกให้นะครับ อันนี้ผมเจอว่าไอ้ดอกเนี้ยมันมีค่าโอห์มที่ปกติผิดปกตินะครับ เห็นไหมครับมันไม่ขึ้นค่านะครับปกติแล้วถ้าลำโพงที่มันมีค่าปกติมันจะขึ้น4โอห์มนะครับส่วนฝั่งนี้เห็นไหมครับมันจะมีค่า ความต้านทานอยู่ประมาณ4ใกล้ๆเคียง4โอห์มแต่ตัวเนี้ย วัดออกมาแล้วมันเหมือนจะผิดปกติเคสนี้นะครับ นี่ครับผมเจอว่าสายวอยมันจะขาดด้วยนะครับ มันก็เลยทำให้เป็นสาเหตุหนึ่งที่มีอาการแปลกๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองต่อไว้ให้ก่อนนะครับ ครับเนื่องจากตัวเก่านะครับอย่างที่ผมถ่ายคลิปซูมไปให้ดูนะครับมันจะเจอว่าไว้มันมีปัญหานะครับสายไว้มันเห็นไหมครับเนี่ยมันขาดนะครับมันใกล้จะขาดแล้วก็พอเราเปิดดังๆปุ๊บมันก็ขาดเลยนะครับ อาจจะเกิดจากการที่มันหล่นนะครับเนี่ยสายเนี่ยมันหลุดออกมาเลยนะครับ ไม่เป็นไรครับผมจะมีดอกสำรองนะครับเดี๋ยวจะใส่เข้าไปเทสดูก่อนนะครับเพื่อจะหาต้นเหตุที่แท้จริงของมันนะครับอันนี้ผมวัดออกมาแล้วนะครับได้ประมาณ 4-5 โอห์มนะครับถือว่าใช้ได้เดี๋ยวผมจะเอาดอกเนี้ยกลับเข้าไป test ก่อนนะครับเพื่อจะ test ดูนะครับว่าปัญหาเนี่ยมันเกิดจากไว้มันหลวมเห็นไหมครับเห็นติ่งมันไหมหลวมแล้วมันก็อยู่พอเราเปิดดังๆมันก็หลุดไปเลยเห็นไหมครับเดี๋ยวเอาไว้เอาตัวใหม่เข้าไป test ตัวนี้คือจะเป็นต้นเหตุของมันหรือไม่นะครับที่ทำให้เสียงมันเพี้ยนๆนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะใส่ลำโพง เข้าไป test นะครับเป็นดอกลำโพงตรงรุ่นนะครับของ Harman Kardon ครับเข้าไปทดสอบนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตหมุนเลยนะครับ ครับหลังจากที่ผมใส่นี่ครับเอาตัวนี้ออกนะครับดอกนี้ออก นี่ครับแล้วก็ เปลี่ยนดอกใหม่เข้าไปแทนนะครับเดี๋ยวเรามา test เสียงกันโดยยังไม่ปิดเครื่องนะครับว่าอาการกระเพื่อมที่มันแปลกๆนะครับของสองข้างนี้นะครับมันจะสม่ำเสมอกันขึ้นไหมนะครับเดี๋ยวเรามาลองมา test ดูกันครับ เห็นไหมครับเห็นการกระเพื่อมที่มันสม่ำเสมอกันขึ้นไหมครับ โอเคคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับหลังจากที่ผม ซ่อมลำโพงนะครับจุดที่มันมีปัญหานะครับก็คือไว้มันจะขาดนะครับจะขาดแหล่ไม่ขาดแหล่ นะครับมันก็เลยทำให้การจ่ายกระแสไฟไปไม่ค่อยดีนะครับสุดท้ายแล้ว ก็หลุดนะครับเวลาเราเทสเสียงดังก็ซีลรอยรั่วที่เกิดจากการหล่นนะครับทั้งสองฝั่งให้เรียบร้อยนะครับนี่ก็มา test ระบบลมรั่วไหมนะครับไม่รั่วนะครับ ไม่รั่วแล้วเราก็มา test เสียงกันต่อครับสังเกตดีๆนะครับสังเกตเสียงดีๆนะครับหลังจากที่ผมซ่อมไปแล้วนะครับ เราจะเห็นตั้งแต่ตอนเปิดแล้วครับว่าไม่มีปอกแปกปอกแปกแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาฟังเพลงกันต่อเลยครับ เด้งตามแล้วครับจากตอนแรกที่มันไม่เด้งเลยนะครับ โอเคครับ แค่นี้แก้ปัญหานะครับ เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมช่องบักกุ้งครับสวัสดีครับ